สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก Eff2hand นะครับผมครับวันนี้มารีวิวเสียงนะครับผม Tech 21 นะครับผม OMG ครับก้อนนี้เนี่ยผมรอรีวิวเสียงอยู่นานเลยนะครับไม่ค่อยจะมีหลุดเข้ามาที่ช็อปนะครับผมก็จัดเป็นเกือบจะเป็น rare pedal แล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรตัวนี้เนี่ยมันไม่มีผลิตมือหนึ่งแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดใครมีเนี่ยผมว่าเก็บไว้เนี่ยมันราคามัน up แน่นอนนะครับผมแล้วก็เรื่องเสียงเนี่ยเท่าที่ผมลองเนี่ยค่อนข้างจะหายห่วงเลยนะครับผม ก้อนนี้เป็น signature ของ Richie Kotzen ด้วยนะครับผมน่าเก็บครับผมเท่าที่ลองเนี่ยเสียงนี่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับผมอย่างที่บอกนะครับราคามือหนึ่งมันจะไม่มีแล้วนะครับเราต้องไปหาตามตลาดมือสองดูนะครับผมราคาเนี่ยก็จะ สวิงขึ้นลงนะครับผมแล้วแต่ผู้ขายนะครับผมก็ rate ราคาเนี่ยก็จะบอกยากนิดนึงนะครับผมจะมีวิ่งตั้งแต่ 5,000 จนถึง 6,000 ปลายอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับ OMG Richie Kotzen นะครับผมครับเรามาดูตัว Housing กันก่อนนะครับผม Housing นะครับผมเป็นสีแดง ครับเป็นสีแดงแบบ มันไม่ใช่รูใสนะครับเป็นสีแดงใสๆแต่ที่เห็นมันกึ่งสว่างเนี่ยเพราะว่า มันพ่นมาบนตัวอลูมิเนียมนะครับดูกล่องอลูมิเนียมนะครับผมครับแล้วก็มีสกรีน รุ่น OMG นะครับ Richie Kotzen Tech 21 NYC นะครับผมจะเห็นว่ามันมี2ฟุตนะครับผมตรงฟุตเนี่ยมันจะแบ่งเป็น boost นะครับผมตรงนี้นะครับ boost เนี่ยจะ มี knob ตัวนี้นะครับ control จะ control level นะครับผมแล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็น bypass เป็น off on เปิดปิด effect แล้วครับผมตัวนี้เป็น boost ครับเหยียบใช้คู่กับ volume ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ control ด้านบนเนี่ยเป็นตัว control นะครับผมจะเห็นว่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมี control ชื่อแปลกๆมาอันหนึ่งนะครับที่เขียนว่า grid เนี่ยตรงนี้นะครับผม เท่าที่ผมลองเนี่ย ผมว่ามันเหมือนการ scope เสียง กลางออกนะครับผม จะคล้ายๆ voicing เหมือนกันนะครับผมมันจะทำงานผิดกับโทนนะครับตรงโทนเนี่ยคือมันจะถ้าเกิดว่าเรามาตรงแหลมมันจะลดเบสแต่ถ้าเกิดว่าเรามาตรงปิดสุดเนี่ยตรงนี้มันจะลดย่านแหลมย่านเบสจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณนี้นะครับมันจะไม่ทำงานไม่เหมือนกันนะครับ knob ตัวนี้ครับผมแล้วก็มี drive นะครับผมแล้วก็เลเวล ครับผมส่วนตรง boost เนี่ยเท่าที่ผมลองเนี่ย ถ้า boost เสียง clean เนี่ยมันทำงานแยกอิสระนะครับผมมันหมายความว่าเราไม่ต้อง เปิดปุ่มเอฟเฟกตัวเนี้ย มันก็สามารถ boost clean ได้นะครับผมเท่าที่ลองเนี่ย boost เสียง clean เนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยดังแต่เวลามัน boost ตัวมันเองเนี่ย กลับไม่ค่อยดังมากนะครับผมครับตามคู่มือเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะ boost ได้เพิ่มขึ้นมา 28 เดซิเบลก็ถือว่าดังเอาเรื่องอยู่ครับผมเดี๋ยวลองมาต่อการใช้งานกันดูครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ set up เสร็จแล้วนะครับผม ครับเสียงค่อนข้างออกมาเสียงค่อนข้างดีมากนะครับผม gain ที่ให้มาเนี่ยเรียกว่าเล่นง่ายเลยครับผมครับ โอเคครับเลเวลเนี่ยผมจะเปิดแปรผันไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันจะทำงานคู่กับ grid นะครับผมตรงนี้ เราจะมาดูที่โทนก่อนนะครับผมเริ่มจากปิดนะครับโทน สุดนะครับผม เสียงน่าเล่นนะครับผม ครับโทนนี่ทำออกมาได้ดีนะครับผมเปิดหมดเนี่ยก็ไม่ได้แหลมจนแสบหูแสบตานะครับใช้ได้นะครับผม คราวนี้เรามาดูกิจนะครับผมตรงนี้ เริ่มจากปิดนะครับผม มันเป็น scope เสียงกลางจะลดลงไปนะครับผมจะเร่งเลเวลขึ้นมา เวลาเปิดมาเริ่มที่แถวๆ9โมง10โมงเนี่ยก็จะกลางก็จะเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะครับผมในย่านพวกนี้เนี่ยตั้งแต่ 7-8 โมงเนี่ยถึง9นาฬิกาเนี่ยผมว่ามันเล่นเอาไปเล่นพวกเมทัลได้นะครับ เป็นพวก modern distortion นะครับผม เลย9โมงขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น โอ้ย่านตรงนี้นี่เสียงเด็ดขาดเลยนะครับใช้ได้เลย เปิดขึ้นมาอีกหน่อยก็กลางก็จะเริ่มเยอะขึ้นมา เปิดขึ้นมาตรงนี้นี่เสียงหนาเลยนะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันยกกลางขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมผมอัดสุดเลยนะครับผม ถ้าอัดสุดเนี่ยกลางเยอะๆนะครับผม curve มันเนี่ย wave มันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนภูเขานะครับผมก็คือ เสียงแหลมเนี่ยก็จะโดนกดลงไปด้วยนะครับกับย่านเบสยกกลางขึ้นมาอย่างเดียว เนี่ยจะเห็นสังเกตว่าผมเปิดโทนสุดเลยนะครับก็ยังแหลมก็ยังไม่ค่อยออก เสียงค่อนข้างดีครับผมก้อนนี้นี่การันตีเลยครับผม คราวนี้เรามาดู กิจนะครับผมเมื่อกี้เราลองกิจไปแล้ว จะเปิดไว้แถวเที่ยงแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมคราวนี้จะมาลองไล่ไดดูนะครับผม ครับผมเรียกว่าไดตรงเที่ยงนี่ก็ ค่อนข้างจะเหลือใช้แล้วนะครับผมมาบ่ายสามนะครับผม สุดนะครับผม ครับผม gain ที่ให้มาก็โอเคเลยนะครับผมค่อนข้าง เหลือเฟือเลยครับผมแล้วคราวนี้เรามาดูที่ boost กันบ้างนะครับผม อย่างที่ผมบอกเลยว่า boost เนี่ยมันจะ boost ตัวมันเองเนี่ยไม่ค่อยขึ้นนะครับผม ผมจะลองเปิดดู สุดแล้วนะครับ boost เหมือนว่ามันจะเพิ่ม boost gain ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าเลเวลเนี่ย ไม่ได้แตกต่างนะครับผมจากเพื่อนๆจะสังเกตเลยว่าเนี่ยผมลองเหยียบ boost มาเนี่ย เสียงดังเนี่ยไม่ได้ดังขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันจะมีพวกสัญญาณ พวกจีเนี่ยเข้ามาเหมือนว่าตอนเราเร่ง gain นะครับผม ครับ boost ก็ประมาณนี้นะครับผมอย่างที่บอกว่ามัน boost ตัวเองไม่ค่อยขึ้นนะครับผมคราวนี้อย่างที่บอกนะครับว่า boost เนี่ยมันแยกอิสระนะครับผมบอกว่ามัน boost clean ได้นะครับก็คือตรงเนี้ยเราไม่ได้เปิดใช้เอฟเฟกใช่ไหมครับผม boost clean ดูนะครับผม boost ได้ค่อนข้างดังเลยนะครับคนนี้เปิดแค่9โมงเอง ครับเรื่อง boost นี่เอามา boost clean นี้หายห่วงนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีเอฟเฟกต์ก้อนอื่นเนี่ยผมว่าน่าจะ boost ได้ดังมากเพิ่มขึ้นนะครับผมครับส่วนเรื่องเสียงแตกเนี่ยเท่าที่ลองเนี่ยก็หายห่วงครับผม ครับเท่าที่ลอง OMG เนี่ยก้อนเนี้ยก็เรียกว่าสมคำเล่าลือนะครับผมเท่าที่ลองเนี่ยเรียกว่า ต้องเก็บใน My Favorite ของผมอีกหนึ่งก้อนเลยนะครับว่า ก้อนเนี้ยมันค่อนข้างจะเสียงดีนะครับแล้วก็เสียงค่อนข้างจะถูกโฉลกนะครับผมเวลาเล่นเรารู้สึกก้อนเนี้ยเล่นเราชอบครับผมกับ Sustainer กับ gain drive เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าเล่นแล้วกับ น้ำหนักมือของผมเนี่ยมัน match กันอยู่เล่นรู้สึกเรารู้สึกว่ามันจะเล่นง่ายนะครับผมเพื่อนๆที่เล่น drive บางก้อนเนี่ยจะรู้สึกว่าไอ้ distortion ก้อนเนี้ยเล่นยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางก้อนเนี่ย gain มันจะน้อยแต่ตรงเนี้ย ไอ้ gain น้อย gain เยอะเนี่ย ไม่ได้เป็นส่วนที่ดีหรือไม่ดีนะครับผมบางก้อนเนี่ยอย่างก้อนแพงๆมันจะมีบางก้อนที่ gain มันไม่เยอะแต่ว่าจะแลกมากับ ได้ โทนเสียงของกีตาร์ค่อนข้างชัดอันเนี้ยมันก็ต้องแลกกันนะครับผม ครับก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบผมมองว่าเสียงแตกเนี่ยมันเหมือนอาหารนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแล้วแต่คนชอบเลย ครับผมเคยคุยกับผู้ใหญ่อยู่ท่านหนึ่งเขาเล่นกีตาร์ดีมากนะที่เขามาเป็นลูกค้าผมเขามาซื้อ อย่าง MXR ละกัน MXR Disc Plus เนี่ย gain ค่อนข้างจะน้อยนะครับผมเอามาเล่นผมก็คุยกับเขาเลยโอ้โหก้อนนี้ผมเล่นไม่ออกเลยเล่นไม่ได้รู้สึกว่า gain น้อยเวลาเล่นแล้วรู้สึกว่าเล่นยากค่ะเขาบอกว่าใช่แต่ตัวเขาเองเนี่ยกลับชอบนะครับคน พี่คนที่มาคุยกับผมเนี่ยเรียกว่าเป็น backup ของศิลปินด้วยนะครับก็ ขอไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับผมก็เขาบอกว่าก้อนนี้ต้องใช้พลังนิ้วเล่นเยอะหน่อยครับผม แต่เวลาฟังแกเล่นเนี่ยรู้สึกว่าทำไมแกมันเล่นง่ายจังเราก็ sound ก็เคลียร์ด้วยอ่ะอย่างตรงนี้ครับผมก็เป็นข้อดีของ distortion ที่ gain ไม่เยอะนะครับตรงนี้ก็ ลอง พิจารณากันดูแล้วกันนะครับผมก็สรุปนะครับก้อนนี้ OMG เนี่ยสำหรับผมนี่คือเสียงหายห่วงครับผมเสียงผ่านเลยครับผม แล้วก็เป็นก้อนหายากแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ครับก็ราคาก็ จะ สูงนิดนึงนะครับผมแต่ผมว่ามันคุ้มนะเสียงมันค่อนข้างจะโอเคเลยตัวเดียวจบได้เลย แล้วก็กิจที่ให้มาเนี่ยตรงเนี้ยดีมากเลยครับผม ครับที่โดดเด่นจากเอฟเฟกต์ก้อนอื่นนะครับผมก็คือมันเป็น scope ยกกลางหรือว่าจะกดเสียงกลางตรงเนี้ยผมว่าโอเคมากทำได้ดีมากครับผมครับก็ก้อนนี้มีจุดเด่นที่ตรงนี้แหละครับผมแล้วก็โทนเสียง วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ